สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง BITCOIN หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะสำนักพิมพ์ Triple ว้าวผู้แต่งคุณจิรายุสและคุณศิลาวันนะคะ เป็นหนังสือที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ บิตคอยน์ ขั้นพื้นฐานรวมไปถึงความรู้ด้านการซื้อขาย มุมมองด้านกำไรและความเสี่ยงในการลงทุนเกี่ยวกับ บิตคอยน์ นะคะ การนำเสนอในเล่มเนี่ยก็จะ เป็นรูปแบบในที่อ่านสั้นอ่านง่าย สนุกแล้วก็มีรูปภาพประกอบภายในเล่มด้วยค่ะ ซึ่งในเล่มก็จะคล้ายแบบเรียนสั้นๆ ไกด์บุ๊กง่ายๆที่รวบรวมประสบการณ์ จากผู้แต่งโดยตรงนะคะ และพร้อมคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญในโลกบิตคอยน์ที่จะมาเติมเต็มความรู้ให้กับผู้ที่สนใจและอยากเริ่มต้นทำความรู้จักเกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องบิตคอยน์นะคะ อยากรู้อยากลองศึกษาเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและเว็บไซต์นายอินนะคะ